สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมครับชาเชี่ยวชาญครับ ประจำวันที่ 24 ของเดือนสิงหาคมนะครับ 2566 นั่นเองนะครับ โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลวันนี้ค่อนข้างที่จะหลายคู่หลายสนามทีเดียวเลยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ สรุปผลกันก่อนนิดนึงครับเมื่อวานนี้ครับให้แนวทางไป 3 ตัวนะครับ เจ๊ง1นะครับแล้วก็โดนหาร1เข้า1นะครับโอ้โหผลงานไม่ดีเลยนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับ ครอบครัวนะครับ หรือว่าจะไปตามตัวแนวทางอื่นๆครับในกลุ่มนะครับ อย่าลืมครับใต้โปรไฟล์นะครับ มีทางเข้านะครับ หรือจะแอดไลน์มาที่ @cha73 ตัวนะครับ อย่าลืมครับ cha 73 ตัวครับ วันนี้ผมมีฟุตบอลสกอร์สูงมาให้ครับ1คู่ 1 สนามครับที่น่าสนใจนะครับ หยิบยกไปทางด้านศึกยูโรปาลีกครับตี 1นะครับ โอลิมปียานะครับทีมจากสโลวีเนียนะครับเล่นในบ้านพบทางด้านคาราบัตทีมจากอาเซอร์ไบจันนะครับโอลิมปิยานะครับแม้ว่าจะโดนทางด้านกาลาตาสลายนะครับในแมตช์ที่แล้วนี่อัดร่วงทางด้านยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกมานะครับ4-0ครับวันนี้ทางด้านความพร้อมนะครับถือว่าเต็มสูบเลยทีเดียวนะครับในด้านการจัดแนวรุกเนี่ยก็จะมีทีเด็ดอย่างทางด้านจูซี่ลูเบต้านะครับแล้วก็ทางด้านอันเดียววอเบก้านะครับคอยล่าสกอร์นั่นเองนะครับส่วนทางด้านกาลบัตนะครับทีมจากอาเซอร์ไบจันนะครับพวกเขาผ่านทางด้าน HJK เฮลซิงกิมาได้นะครับวันนี้ก็มีนักเตะที่มีปัญหาอย่างท่านอัมบัสฮูเดนนอฟนะครับที่มีอาการบาดเจ็บครับรวมถึงไปด้านเควินเมดิน่านะครับที่ติดโทษแบนนั่นเองนะครับส่วนการจัดทัพนะครับวันนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับแผงกลางก็จะมีทางด้านโจริโอ โรเมานะครับส่วนทางด้านแนวรุกก็จะมีทางด้านเลอันโดครับอันเดเดนะครับคอยปั้นเกมนะครับช่วยสนับสนุนทางด้านเรดอนเซนซ่านะครับยืนไปทางด้านหน้าเป้านั่นเองนะครับ rate นะครับ over under วันนี้เปิดมาที่ 2.25 ครับค่าเฉลี่ยการทำประตูนะครับเต็มเกมคู่นี้อยู่ที่ 3.2 ลูกนะครับส่วนค่าเฉลี่ยในการทำประตูครึ่งแรกอยู่ที่ 1.2 ลูกนะครับมองดูแล้วครับจากค่าเฉลี่ยครับน่าจะเกิดสกอร์ครับครึ่งแรกอย่างน้อย 1 ประตูนะครับแล้วน่าจะมายิงครึ่งหลังอีก 2 ประตูนะครับ ฟันธงครับคู่นี้ครับให้ยืนไปทางด้านสกอร์ over ได้ที่ 2.25 ครับน่าจะข้าม rate กำแพงไปได้นะครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะไปติดตามนะครับแนวทางตัวอื่นของผมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านตัว V นะครับรวมถึงทางด้านชุดโครงการในกลุ่มนะครับก็อย่าลืมครับใต้โปรไฟล์มีทางเข้านะครับหรือจะแอปเขียวมาที่ CHA 73 ตัวนะครับจากกันวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับขอบคุณครับ